วันนี้ครูมีคลิปตัวอย่างการแนะนำตนเองมาให้เด็กๆดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูแพรค่ะ และสิ่งที่คุณครูแพรชอบทานมากที่สุดนั่นก็คือ ทุเรียนค่ะ มันอร่อยมากๆเลย เนื้อหอมหวานค่ะ
สวัสดีค่ะครูจอยนะคะ ผลไม้ที่ครูจอยชอบคือสตรอเบอรี่ค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน กินแล้วมีวิตามินทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูศิลป์นะคะครูศิลป์ชอบทานผลไม้แตงโมค่ะ เพราะว่าแตงโมมีรสชาติหวาน อร่อยทำให้สดชื่นค่ะ
เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปแนะนำตนเองเข้ามาแชร์กันด้วยนะคะ คุณครูและเพื่อนๆ รอชมอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ